แม่แม่วันนี้จะพาเอาช่อง YouTube ใส่ใน TikTok นะครับผมนะ อ่ะเริ่มกันได้เลยครับอ่ะกดไปที่แอป YouTube นะครับผมนะ กดเข้าไปในแอป YouTube เลยนะ จากนั้นแม่แม่ก็สังเกตขวามือบนสุดโปรไฟล์แล้วนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะฮะ แล้วก็ไปที่ช่องของคุณนะครับผมแล้วก็ไปขวามือบนสุดนะฮะแล้วกดคำว่าแชร์นะครับผม แล้วคัดลอกลิงก์ได้เลยครับผมครับคัดลอกลิงก์นะฮะจากนั้นเราก็ออกมาที่แอป TikTok นะครับผมนะ กดไปที่แอป TikTok ได้เลยนะครับผมนะ แล้วไปที่ขวามือล่างสุดโปรไฟล์นะครับ แล้วไปที่แก้ไขโปรไฟล์นะครับ แล้วจากนั้นเราสังเกตนะครับที่บอกว่าเพิ่ม YouTube ใส่ช่องของคุณเห็นไหมฮะ ที่ลูกศรสีเขียวนะ กดไปได้เลยครับผมนะ กดไปเสร็จปั๊บมันก็จะมีอีเมลที่เราลงทะเบียนไว้กับ TikTok กับ YouTube นะครับ นั่นเราก็เลือกเอาลิงก์ที่เป็นของ YouTube นะครับ ที่เป็นอีเมลของ YouTube นะครับผมนะ กดอีเมลของ YouTube ได้เลยครับ อ่ะกดไปได้เลยนะนะกดไปก็จะบอกว่าทีนี้เราก็กดอนุญาตได้เลยนะครับผมให้ TikTok เข้าถึงข้อมูลของ Google ของคุณได้เลยนะครับ อนุญาตได้เลยนะนะฮะเราสังเกตว่าขวามือข้างล่างสุดเห็นไหมครับ จะมีช่อง YouTube โจ้ออนไลน์เข้ามาของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนะครับ เราก็ทดสอบนะครับ กดเข้าไปในช่อง YouTube ใน TikTok ครับผมกดเข้าไปเลยนะฮะกดเข้าไปนะครับอ่ะกดเข้าไปรอแป๊บหนึ่งนะ กดจึ๊ดอ่ะโอเค นั่นแปลว่าทดสอบแล้วว่า โอ้โห มันวิ่งไปในช่องของเราได้แล้วครับผมแม่ๆครับ